สวัสดีครับพี่น้องครับ มาชม โคกหนองนาทรัพย์มหาศาลครับผม มาเบิงปลาครับ ปลาตะเพียน ปลาจระเม็ดครับผมบางส่วน ก็ ตัวใหญ่ไปนะครับตัวกับเกือบซัมฟเมอร์ครับ ต้นไม้ก็เริ่มเขียวครับ ต้นที่เห็นนี่เป็นต้นจานครับ หวังว่าจะเห็นดอกมัน ในหนาแล้งนะครับ ตัวนี้ก็กระถินนรงค์ กระถินนรงค์ยักษ์นะครับ เป็นพืชรอบๆนะครับปลูกบักพร้าว ปลูกผักขี้เหล็กครับ ไก่สิได้กินแล้วครับนี่ ยอดกำลังขึ้นแล้ว พี่น้องก็สิได้เก็บไปแกงแล้วนี่ เพิ่งปลูกเมื่อต้นปี กลางๆปี 2564นะครับ นี่ครับนี่เบิ่งบรรยากาศนะครับรอบๆสระ รอบๆโคกหนองนานะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเอ้ย สิได้นำภาพนำคลิปดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากกดติดตาม ไว้นะครับ ทรัพย์มหาศาล Channel ครับ ฟังทัพผลก็เป็นหน้าเขานะครับเขากำลัง สิปง เขาก็กำลังเขียวนะครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับวันนี้ อัปเดตสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ ปลาตะเพียนปลานิล ให้อาหารไปเมื่อกี้นี่ครับ ปล่อยปลาเข็ง แล้วก็ปลาจระเม็ด ชุดใหม่ครับ ประมาณ 300-400 ตัว ครับผม ฝากพี่น้อง ผู้ติดตามนะครับเด้อ พามาชมบรรยากาศโคกหนองนาทรัพย์มหาศาลครับ ขอขอบคุณ ที่พี่น้อง ติดตามช่องทรัพย์มหาศาลฟาร์มนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิง ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ โชคดีตลอดปี 2565 นี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ ครับพี่น้องเด้อ ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทอง ทุกๆคน สำหรับคลิปนี้ เมื่อนี้นะครับ ขอฝากไว้ กับพี่น้องในเด้อครับเด้อ ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้ครับ ต้นที่เห็นนี่ก็ เป็นต้นหมักสมหม้อนะครับ ครับผม ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง สำบายดีครับโศกหมัน โศกเข่าคางค้างเหล่าเอ็นกลางเด้อพี่น้องเอย